รี่ไพวันโดนลีน่าจังดึงวิกผมกลางรายการพี่มดดำคชาภา โพสต์ลั่น ไม่ขอร่วมงานกับลีน่าจังอีกเอาละเรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเอ็มตัวแทนหมู่บ้าน มาพูดแบบ2มุม ให้ชาวหมู่บ้านของเราได้รู้กันแล้วกันนะครับเรื่องราวว่าประมาณว่าแพรรี่ไพวันเนี่ยเขาไปถ่ายรายการที่บ้านพี่มดดำแต่ไม่ได้ไปถ่ายรายการเดียวกับลีน่าจังนะก็คือไปถ่ายคนละรายการแต่ว่ามาเจอกันก็เขาก็เรียกมาทักทายกันอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เกิดช็อตที่มากอดกันแล้วลีน่าจังเขาก็ดึงวิกผมออกมาอะไรแบบนี้ทำให้แพรรี่ไพวันเนี่ย เดือดมากเดือดมากเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการทำให้อับอายต่อหน้าสาธารณชนโพสต์พูดเลยนะว่าเป็นพฤติกรรมที่ต่ำสอดอต่ำอะไรแบบเนี้ยก็ด่ากันแรงพอสมควรก็คือเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมากันเลยทีเดียวนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาสองคนเนี่ยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าใช่ไหมหรือว่าสนิทกันขนาดว่าเล่นกันได้ขนาดนี้หรือเปล่าแต่ว่าแพรรี่ไพวันก็บอกว่าเขาไม่ได้สนิทกันนะก็รู้จักกันแค่ในวงการเฉยๆยังไม่เคยร่วมงานกันด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ยเรื่องราวเงี้ยแพรรี่เองตามหลักต่างๆนานาที่มันมีดราม่าแบบนี้มาทุกคนก็อยากให้ไปขอโทษแล้วก็จบอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่า ลีน่าจังเขาลั่นบอกว่าเขาไม่ขอโทษ เพราะว่ามันคือการแสดง มองในมุมนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเป็นรายการที่มันเป็นพวกตลกพวกอะไรแบบเนี้ย comedy ก็เล่นกันแรงได้ซึ่งบางทีเนี่ยก็มีการรู้กันอยู่แล้วว่าอาจจะเล่นเวแรงนะตกลงกันก่อนนะอาจจะขอโทษขอโพยกันก่อนว่าต้องเล่นอะไรขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างรายการที่พวกพี่ๆตลกพี่แจ๊สพี่บอลเขาเล่นกันเนี่ยเขาก็เล่นกันแรงใช่ไหมล่ะมันก็คือสร้างความบันเทิงให้กับคนดูแต่ทีเนี้ยถ้าอีกมุมนึงอ่ะรายการตรงนี้มันไม่ใช่รายการที่เป็น comedy อะไรขนาดนั้นไงก็มุมของแพรรี่เขาเองก็บอกว่า คือเขาก็เป็น LG อะเนาะเขาก็อยากสวยอยากอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วพอมาดึงวิกเนี่ยมันก็คือเป็นการอับอายของเขาเหมือนกันอ่ะบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาดึงก็คือเหมือนเพื่อนเล่นกันอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนเล่นกันดึงวิกมันก็เป็นเรื่องตลกถูกไหมแต่ทีเนี้ยมันค่อนข้างจะ มีกล้องเยอะแล้วก็สาธารณชนได้เห็นแพรรี่เองก็เป็นแบบถ้าเป็นผู้หญิงสาวก็แบบค่อนข้างจะออกเรียบร้อยแต่ว่าอาจจะปากแจ๋วหน่อยอะไรแบบนี้เขาก็เกิด อาการอับอาย ก็เลยเป็นประเด็นนี้ขึ้นมานะส่วนลีน่าจังเนี่ยเขาก็เป็นประเภทที่แบบดิบๆหามๆอยู่แล้วพูดอะไรไม่สนใจใครจะด่าอะไรกูไม่สนอะไรแบบเนี้ยมุมเนี้ย คืออย่างมุมลีน่าจังเขาอาจจะคิดส่วนตัวเขาเนาะว่าเขาก็เล่นเป็นการแสดงเพื่อเป็น character ของเขาให้เล่นแบบแรงไว้ก่อนให้มันเป็น content หรืออะไรเงี้ยเขาเป็นเจ้าแม่ content อยู่แล้วทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมพูดแบบแย่ๆมาๆบ้างก็มีความคิดเห็นที่ตรงข้ามกับชาวบ้านบ้างก็มีอันนี้เราก็ไม่รู้ว่า เขาคิดอย่างนั้นจริงๆหรือว่าเขาเจตนาจะเป็นการแสดงเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเองแบบมีคอนเทนต์อ่ะอยากดังเอาง่ายๆหิวแสงอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างของแพรรี่เองอ่ะเขาก็เป็นคนละสไตล์อ่ะเขาก็ เป็นพูดคำปากเจ๋วๆหน่อยคำคมๆออกมาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานา ส่วน หลังๆก็เห็นแพรรี่เขาก็ มีประเด็นกับหลายคนเหมือนกันเนาะเพราะว่าคนชอบมาแซะเขาอะนะเขาเองก็เป็นพระมาก่อนแต่เขาก็สึกออกมาแล้วเป็นคนธรรมดาแล้วเขาจะทำอะไรก็ได้นะเว้ย อันนี้มุมมองผมอะนะ คน ที่ไปหิวแสงแล้วไปด่าเขามันก็ เรื่องน่าเกลียดอะนะเอาพูดจริงๆถ้าเกิดว่าไปด่าเพื่อเป็นการแสดงหรือว่าหิวแสงอันนี้มันก็น่าเกลียดแต่ว่าบางคนเองอะเขาก็เป็นมุมมองที่อีกด้านหนึ่งไงเขาคิดแบบนั้นว่าเอ้ยอันนี้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่าอันนั้นไม่เหมาะสมหรือเปล่าอันนั้นก็อาจจะเป็นฝั่งของเขาความคิดคนเราไม่เหมือนกัน แต่ไอ้ความไม่เหมาะสมของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเว้ยอย่างไอ้คนที่ไปด่าคนอื่นเขาอะตัวเองทำอะไรไม่เหมาะสมอีกเยอะแยะเลยเราเห็นแบบคนทั่วไปรอบข้างเราอะเวลาเรามาด่าเราหรือว่าด่าคนอื่นอย่างเงี้ย ตัวเองยังทำตัวเหี้ยกว่ายังปากไม่ดีกว่าชอบไม่ชอบคนอื่นพูดไม่เพราะแต่ตัวเองเนี่ยโห เวลาหลุดปากคำหยาบๆออกมานี่แบบ สะทุนแบบสันดานต่ำมากเลยอ่ะแต่ก็อย่าไปโกรธเขานะแต่ละคนเขา เกิดมาผ่านการเลี้ยงดูไม่เหมือนกันสังคมรอบข้างไม่เหมือนกันก็อย่าไปโกรธเขาเลยพอโกรธอ่ะมันก็จะเป็นทุกข์ของเราเองเราก็มองผ่านแล้วก็ยิ้มไว้อโหสิกรรมให้เขาแล้วกันนะประเด็นดราม่าหลายๆประเด็นก็ ผมเห็นนะอย่างในช่องผมเองก็มีคนมาคอมเมนต์เถียงกันจะด่ากันอะไรแบบเนี้ยก็เบาๆนะอย่าเอาเรื่องเครียดแบบเนี้ยไปใส่ตัวเองชีวิตเราแม่งเครียดหาเงินหาทองชีวิตครอบครัวหรืออะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องให้เครียดเยอะแล้ว เสพข่าวเสือกข่าวเผือกข่าวอ่ะให้มันเป็นคอนเทนต์ที่เราสนุกสนานมีเรื่องพูดคุยเฉยๆอย่าเอาเป็นเรื่องเครียดขอร้องเข้าใจไหมอย่าให้ต้องว้ากนะ